อืม
อุ้ย
เรื่องเรื่องมันเศร้าเลยเหรอลูก
นี่คนทางบ้านเห็นเราจริงจังเลยนะ
ไม่การละครค่ะ
เราทุกคนเป็นห่วงไงเพราะว่าตั้งแต่เรื่องของสุขภาพเรารอบที่แล้ว ตอนนี้มันมันดีขึ้นยังไงบ้างลูก
มันก็มันก็หายใจโล่งขึ้นหลังหลังจากผ่าตัดใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้มันต้อง recover มากๆ คุณหมอบอกว่า อย่าทำงานเยอะ เดี๋ยวตรงเดี๋ยวจะเป็นไข้เดี๋ยวจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เพราะว่าจริงๆ การใช้เวลา recover ตัวเองกับแผลที่มันเพิ่งผ่าตัดมันต้องแบบเดือนสองเดือนเลย
อืม เออ
ทุกวันนี้หนูก็
เหมือนเหมือนช่วงนี้ฟินก็รับงานทุกวันอยู่นะ
เลือดไหล นี่หนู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 ก็ ก็รับค่ะ
เขาเขาบอกว่าต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
นอนแหละเรื่องพักผ่อนแล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตแบบอย่าอย่าหนักเกินไปแล้วก็ฝุ่นเรื่องควันธูปเทียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ ถ้าสูดเข้าไปมันก็จะแบบอักเสบได้ติดเชื้อได้อะไรประมาณนั้น
แบบแบบนี้มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นอีกไหมคะ
มีอยู่แล้วค่ะคือเหมือนหมอหมอเขาแค่ ทำให้เราหายใจโล่งขึ้นแต่ว่าโอกาสที่จะกลับมาเป็นอีกมันมันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วใช่
แสดงว่าต่อไปนี้เราต้องเลือก part ของการทำงานที่มันปลอดภัย
ทำงาน
ต้องต้องต้องรักษาใช่ต้องรักษาตัวเองเยอะ
ตอนนี้คือหมอนัด follow ยังไงบ้าง
ๆก็หนูต้องไปล้างไซนัสทุกอาทิตย์เลยใช่เพราะว่าต้องเอาเลือดที่ค้างอยู่ออก ลำพังแบบล้างจมูกเฉยๆมันก็ไม่หมด
มันมันต้องกังวลแน่นอนเพราะว่าเหมือนกับเราทำงานมันไม่ค่อยไม่ได้พักแทบไม่พักเลยเนี่ย
ค่ะ
เอออุปสรรคในการทำงานเยอะอืม
เยอะมาก
ไม่มีแต่ว่าเราต้องพักไม่ได้อัปเดตไง
เยอะเยอะเยอะก็ทำอะไรไม่ได้เลยคุณแม่ก็ต้องสู้ชีวิตมันก็ต้องสู้เนาะ
เออคือสู้กับงานแล้วก็ต้องสู้กับสุขภาพตัวเองด้วย
ใช่สู้กับความง่วงด้วยสู้กับความงงความอะไรด้วย
อย่างนี้พอยาที่ทานเข้าไปมันทำให้เราแบบ
เอฟเฟกต์เยอะค่ะเอฟเฟกต์เยอะ นอนไม่หลับหัวใจสั่นแล้วก็เออเหมือนเหมือนมีกรดในกระเพาะเยอะมากอะไรเงี้ยตอนที่หนูตอนที่หนูอยู่โรงพยาบาลอ่ะมันต้องต้องฉีดฉีดยาลดกรดทุกๆสี่ชั่วโมง ใช่
แล้วอย่างเงี้ยคือตอนจริงๆคือคิวงานมันมันพอเห็นสุขภาพมันคิวงานเราก็รู้เลยไหมบอกพี่ขอพักเถอะอะไรเงี้ย
ได้
ได้ไหม
เออน้องขำ
อืม
ก็ ก็มีมีมีเวลาให้พักผ่อนนิดหน่อย ใช่ช่วงนี้ก็อยากทำงานค่ะอยากทำงานอยากทำงาน
แสดงว่าคิวจริงๆคือมันมันวางไว้แล้วแหละ
จริงๆมันถูกวางไว้แล้วคือคือตคือคิวที่หนูได้ผ่าตัดเนี่ยคือคิวที่หนังเขาคืนมาใช่เพราะว่ายัง match กับคิวกับพี่โอไม่ได้ก็เลยได้เลิกไปผ่าตัดแต่ว่าหลังจากเนี้ยก็ต้องตาม schedule ที่วางไว้ตั้งแต่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
พอมีภาพยนตร์ปุ๊บเดี๋ยวซีรีส์ของเราก็จะต้องดูถ่ายโปรโมทอีก
ใช่
มันจะได้พักจริงๆจังๆไหมลูก
เรียกว่าไงคะ
ไม่ไม่ฟัง
แต่ก็ มันก็ถูกวางมาแล้วแหละ เพราะว่าต้องพอถ่ายเสร็จก็ต้องมา เราก็อาจจะมีอีเวนต์อะไรเข้ามา แต่ก็ยินดีรับนะคะ
อย่างเบกกี้พอเห็นพี่ฟรีนนี่ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นไหมอะ
แล้วก็
อะไรนะคะ
พอเห็นพี่ฟรีนอย่างเงี้ยแล้วต้องดูแลตัวเองมากขึ้นไหมอะ
อืมใช่
จริงๆต้องดูแลตัวเองอยู่แล้ว เพราะว่าเบคก็สุขภาพไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็
อืม
ใช่เราทำงานกัน
ใช่ผัด
เวอร์เกินคุณแม่
ผัดกันป่วยมากๆก็ก็รู้สึกว่าถ้ามีเวลาอยากอยากได้พักผ่อนได้ออกกำลังกายได้ build stamina ที่มันแข็งแรงถ้า
อืม
ถ้าสมมติว่า อะไรเข้ามา flu หรือไข้หวัดอะไรมันจะได้สู้
เออเพราะตอนนี้คือไข้หวัดใหญ่เนาะ
ก็ต้องระวังใช่ใช่ใช่ค่ะ
มันจะระบาดด้วย
แสดงว่าทั้งคู่ก็อยากอยากมีเวลาที่จะพักผ่อนแบบจริงจัง
พักผ่อน
มีคุยกันทุกวันอะแบบว่าอยากไปเที่ยวอะอยากไปโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบ
อืมไม่เป็นไรทำงานไปก่อน
เออเนาะช่วงช่วงที่แบบทำงานก็ทำไปก่อน
มันมัน
ใช่
มันมีช่วงว่างไหมอะแบบหลายๆวันอะไรเงี้ยให้เราได้พักผ่อนหรือแบบงานมันติดกันทุกวัน
ส่วนใหญ่ก็มีงานทุกวัน
มีงานทุกวันค่ะ ใช่บางทีไม่ได้ลงตารางงานก็มีค่ะ อืม
ก็คืองานแรก
งานรับงานอะไรใช่
งานรับที่แบบทุกคนก็จะเห็นที่หลัง
ใช่
อย่างช่วงตอนนี้คือแบบบินต่างประเทศบ่อยมันหลังจากนี้ยังมีบินเยอะอีกไหม
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้บิน
ไม่ค่อยได้บินมั
อ่า
แต่จะบินหลังค่ะ
นเหมือน มันจะเป็นช่วงๆเนาะมันจะแบบว่าตอนนั้นบินต่างประเทศบ่อย แล้วก็เสร็จปุ๊บเข้ากองละครบ่อย แล้วตอนนี้ก็กลับมาทำงาน
อ๋อ
มันจะหนักไม่เหมือนกัน
เออเออเออเป็นช่วงทางอ่ะอย่างทางเบคเองเราก็แบบเป็นนักแสดงที่แบบประกบคู่เล่นเป็นคุณลูกฝั่งนางเอกหลายๆคนตลอดตลอดเลยเออเราฟังเรื่องนั้น
ทุกคนก็บอกว่าหน้าตาเหมือนกัน
เออ ชมพี่แอนวันนี้ก็พี่แอนนะ
ใช่
เออ
ใช่ใช่อาจจะเป็นความรุ่นด้วยนะ
อ่า
ก็พอดูมาดูรูปก็อ้าวต้องสวยแบบนั้น หนูหนูโตขึ้นหนูต้องสวยแบบนี้แน่เลย
อ่า
ใช่ก็ก็รู้สึกว่าพี่เขาเก่งมากๆแบบว่ากับกับพี่แอนหรือเรื่องบท
อืม
บทภาษาอังกฤษด้วยส่วนใหญ่
อืมอ่า
ก็ก็ผลัดกันช่วยช่วยกันถ้าถ้าเจอภาษาไทยพี่แอนก็ช่วยหนู
เออ
ถ้าเจอภาษาอังกฤษหนูก็ช่วยพี่แอนใช่ค่ะช่วยกัน
อืมอืม เออ อย่างเรื่องนี้จริงๆสองคนได้ฝึกวิชาจากพี่ๆเบอร์ใหญ่ๆมาแบบ เพิ่มทักษะตัวเองยังไงบ้างเออ
จริงๆเหมือนหนูรู้สึกว่าพี่ๆทุกคนส่งดีมากในในการเล่นเล่นด้วยกันในแต่ละครั้งรู้สึกว่าเราแค่เปิดเปิดเออเอ้ยอะไรกันอะ เหมือนเปิดเปิดรับ เปิดรับว่าเออพี่เขาส่งมาแบบไหนเราก็ take action มาแบบนั้นแล้วรู้สึกว่าพี่ๆทุกคนเก่งมากแล้วก็เล่นตาม feel ที่รู้สึกนะตอนนั้นแล้วมันแบบอินมากค่ะ
พูดพูดถึงความปังนิดนึงอย่างอย่างซีรีส์ที่แบบบอมบวงสรวงก็คือแบบว่าหนูขึ้นเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่งไปเลย
อ่าใช่ ทุกคนเฝ้ารอมากกับซีรีส์สุดท้าย
หนูแอบหนูแอบเห็นแบบ อี พี หนึ่งเล็กๆแล้ว
อ่า
เอ้ย
ยังไงปอยไหมปอย
ว่า รู้ได้ไง
ปอย
เป็นไง
อ๋อ เอดีอา
ไปอัดเสียงมา
อ่า
เอ อ
ไปไวโอไปไวโอเวอร์มา
เป็นไงน่ารักไหม
อืม
น่ารักมาก
โอ้ย ยังไง
มันเลิศไหมมันฟินไหม
คือ โอ้โหมันน่ารักมันเออมัน
มันนะ
อยาก
คันมันอยากพูดเนาะ
ไม่ไม่งั้นมันมันมันแก้มหรือมันหน้าผากหรือมันจมูก
อุ้ย
มันก็
ชอบชอบ
มันก็
เออ
ลอง spoil
เดี๋ยวนะอยาก
ลอง spoil อี พีหนึ่ง
เด็กๆอยู่เด็กๆอยู่
เออ spoil อี พีหนึ่งแบบลองทำท่าให้ดูหน่อยลองทำท่าให้ดูหน่อยแบบไม่พูด
อี พีหนึ่งอ่ะ
เออเราแบบไม่พูด
ไม่มัน อี พี หนึ่งอ่ะมันคือการเล่าเล่าเล่าว่าตัวละครไหนเป็นตัวละครไหน
ปู
อ่
อยู่
อ่า
า
คุณแม่อะไร
ไม่แต่แต่อย่างวันนั้นก็คือที่เวิร์กพอยต์ก็คือแตกเขามาก็ร้องแต่ตีห้าบางคนก็แบบมาจากต่างประเทศใดๆเป็นไงความรู้สึกวันนั้น
น่ารักเกิน
ดีใจเนาะรู้สึกรู้สึกใช่รู้สึกโชคดีมากๆที่มีทุกคนคอยแบบคอยหนุนหลังคอย
แบบ
support คอยอยู่ข้างๆตลอดเลยรู้สึก
แล้วแล้วอย่างวันเนี้ย
วันนี้ก็คนเยอะมาก
เออ
เดินเดินมาแล้วแล้วสิ่งแรกที่หนูพูดเลย
คนเยอะมาก
คนโคตรเยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรของใช่ไหม
ได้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 เออ
แล้วคืออ่านปากหนูได้เลย
เออคนคนเยอะมากจริงๆก็อยากอยากอยากบอกทุกคนว่า ก็ยินดีกับทุกๆการเติบโตของพวกเราแล้วก็อยากอ่ยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆแล้วก็เติบโตไปด้วยกันในในทุกๆ
ใช
part การเติบโตเลยค่ะไม่ว่าจะงานอะไรก็ยินดีมากๆเลยค่ะ
ดีใจดีใจที่ได้เจอทุกคนแล้วก็
อืม
ขยันเติบโตเนาะ
ใช่แล้วก็ฝากฝากยูเรนัสด้วยนะคะสองสามสองสี่วันที่สี่อะไรกรกฎาจ้า
กรกฎาคมมา
ครับผม
สี่กรกฎาจ้า
อีกไม่กี่วันแล้ว เออ
กรกฎาคมค่ะ
เออ
เออขอโทษปีนพี่ง่วง
อ่ะเดี๋ยว
เอออีกนิดนึง
อ่ะเดี๋ยวจะมีขายบัตรกาล่าด้วยของสิคะ
อ่า
อ๋อค่ะ
อ่ะอันนี้
วัน
เป็นยังไงคะ
ก็
ใกล้จะเปิดขายบัตรแล้ว
วันที่สิบแปดใช่ก็อยากอยากให้ทุกคนมาจอยกันเหมือนกันเพราะว่าวันนั้นจะได้ดู อี พี แรกก่อนใครเลยจะบอกว่าน่ารักมากจริงๆอยากให้ทุกคนมาดู อี พี แรกด้วยกันแล้วก็จะมีโชว์พิเศษน่ารักน่ารัก จากพวกเรา
ยี่สิบแปด กรกฎาคม
เออ
จะขายบัตรแล้วสิบสามค่ะ
ขายบัตรสิบสามแล้วก็มาเจอกันเยอะๆนะคะ
อืม
โอเค
เดี๋ยวไปปิดเนาะโอเค
ได้รู้เรื่องเก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะ
เยี่ยม
นี่มาก
เวิร์คพอยต์แตก
รถไฟ